สินเชื่อสมัครง่าย รู้ผลไว ไม่ต้องใช้เอกสาร สามารถใช้ก่อนจ่ายทีหลัง ไม่มีดอกเบี้ย และที่สำคัญสมัครแล้วรู้ผลภายใน 5 นาที จะเป็นสินเชื่อตัวไหน เดี๋ยวไปดูในคลิปได้เลยนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ใครที่มีแอปพลิเคชัน True Money Wallet อยู่ในมือถือ ทุกคนมาดูคลิปนี้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมีสินเชื่อที่มีชื่อว่า PlayNext ค่ะ สินเชื่อตัวนี้จะอยู่ในแอปพลิเคชัน True Money Wallet เลยนะคะสำหรับใครที่มีแอปพลิเคชันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ สินเชื่อนี้นะคะ สมัครง่าย รู้ผลไว ไม่ต้องใช้เอกสาร สามารถใช้ก่อนแล้วก็มาจ่ายทีหลังโดยไม่มีดอกเบี้ยได้ค่ะ ใช้จ่ายง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่สแกนจ่ายได้เลย ไม่ต้องเติมเงินเข้า True Money Wallet ให้เสียเวลาเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ผ่อน 0% นาน 3 เดือนได้ที่ร้านค้าชั้นนำ สามารถใช้ได้ร้านค้ากว่า 7 ล้านจุด แล้วก็สามารถจ่ายออนไลน์ได้เลยนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ยิ่งใช้เยอะวงเงินยิ่งเพิ่ม สามารถกดเป็นเงินสดได้ เฉพาะลูกค้าที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาของบริษัท และได้รับคำเชิญเท่านั้นค่ะสำหรับใครนะคะที่สมัครแล้วนะคะ จะรู้ผลภายใน 5 นาที และที่สำคัญใครที่ติดโบโลบางคนนะคะ ก็อาจจะผ่านนะคะ อันนี้ต้องไปลุ้นเอาค่ะสำหรับวิธีการสมัครออนไลน์ง่าย ๆ เลยนะคะ เพียงแค่เข้ามาที่ True Money Wallet ค่ะ จากนั้นกดไอคอน PayNext ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะกรอกข้อมูลประกอบการสมัครสินเชื่อนะคะ เช่นอีเมล หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ค่ะ จากนั้นกดถัดไปค่ะ รหัส OTP นะคะ ก็จะยืนยันไปที่อีเมล ทุกคนก็เข้าไปที่อีเมลนะคะ เพื่อรับรหัส OTP มากรอกค่ะ จากนั้นนะคะ อ่านสัญญาทีละบรรทัดให้หมดนะคะ เสร็จแล้วกดยอมรับค่ะ แค่นี้นะคะ ก็รอเพียงแค่ 5 นาทีก็จะรู้ผลนะคะ ว่าเราจะผ่านหรือว่าไม่ผ่านนี่เองค่ะ เมื่อเราสมัครแล้วนะคะ และเราผ่านแล้วตรงนี้มาดูวิธีการจ่ายเงินด้วย PlayNext Extra กันดีกว่าค่ะ 1 นะคะ เข้ามาที่หน้าแอปพลิเคชัน True Money Wallet ค่ะ จากนั้นกดจ่ายเงินร้านค้า เสร็จแล้วนะคะ เลือกสินเชื่อ PlayNext ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะว่าสมัครง่ายแล้วก็ใช้จ่ายง่ายสะดวกสบายค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ เพียงแค่มีแอปพลิเคชัน True Money Wallet ก็สามารถสมัครได้ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ถ้ามีประโยชน์นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามรูปกระดิ่งแจ้งเตือน เวลามีสินเชื่อใหม่ๆมาอัปเดตจะได้ไม่พลาดกันนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ